สวัสดีครับผมมาพบกันเช่นเคยครับผมกับซามูไรห้องครัวนะครับกับมีครัวบ้านๆสไตล์นายดุยๆนะครับผมนะฮะ นะเมื่อวานก็ เก็บซี่คม นะผมสอนเก็บซี่คมกับหินไปแล้วนะครับมาดูฉบับร้านมั่ง ร้านเก็บซี่คมยังไงนะครับผม ร้านนะครับพอเก็บซี่คมกับหินเสร็จปั๊บก็จะมีตัวเจ้าหนังตัวแผ่นนี้แหละครับผมนะ นะ ค่อยๆเก็บนะครับผมก็ทำเหมือนกันครับ ค่อยๆทำไปครับ ไม่ต้องแบบออกแรงไม่ต้องออกแรงกดอะไรเยอะแยะครับ เบาๆไปครับ นะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับ นะ นะ ค่อยๆจัดเรียงไปครับทำทีละส่วนทีละส่วนนะครับ นะ ค่อยๆทำไปครับไม่ต้องรีบครับใจเย็นนะครับ เราก็มาจับดูนิดนึงครับยังมีสะดุดมือไหมอะไรไหมครับนะ โอเคนะครับ นี่แหละครับนะ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมผมดูความคมครับ ที่เราได้ไปนะฮะนะ นี่เลยครับ คมหวานมากเลยฮะ เล่มนี้ผมรับคมมาแค่สี่ร้อยกิกเองนะครับผมนะฮะเพื่อเอาไปขึ้นปลาแซลมอนนะครับนะครับเพื่อเอาไปชนก้างปลาพวกไปชนกระดูกปลานะครับนะหรือไม่ต้องการความคมสูงมากมายในขนาดนั้นนะครับผมนะ นะลูกค้าท่านไหนสนใจนี่สอบถามได้นะฮะ ผมยินดีบริการนะครับผมนะนะ ทั้งนอกทั้งในสถานที่นะครับ นอกหมายความว่าไปรับถึงหน้าบ้านนะครับนะแล้วกลับมารับที่บ้าน นะครับนะถ้าท่านสะดวกที่จะมาเองได้ก็มาเองก็ได้ครับผมนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับผม ที่รับชมนะครับนะฝาก เทคนิคดีๆนะครับการลับคมมีดด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ